คาร์บอนเครดิตวิธีคิดของเขานั่นก็คือว่าเขาเอาคนเข้าไปเนี่ยแล้วไป verify และค่า verify สูงมาก ผมถึงถามในฝั่งของ พี่นาย มันจะเข้าไปช่วยในฝั่งของคาร์บอนเครดิตด้วยหรือไม่อย่างไรครับ
ครับแน่นอนเลยครับ จริงๆคาร์บอนเครดิตใช้เทคโนโลยีดาวเทียมในการประเมิน verify carbon credit เป็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะครับ แล้วเป็นยังไงครับ เหมือนกับที่คุณแสบบอกอะครับก็คือว่าที่ผ่านมาวิธีสมมุติว่าเราปลูกป่าเพื่อ absorb เรื่องของคาร์บอน นะครับ คราวนี้เราจะเอาป่าเอาคาร์บอนเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงว่ามัน absorb กี่ตันต่อปี นะครับ วิธีเดิมๆก็คือว่าเอาคนไป แล้วก็มีเครื่องมือวัด แล้วก็ทำเป็น sampling ไป ใช้เวลานานมากครับ เพราะมันต้องเดินในป่า แล้วก็ไม่ใช่แค่เดินในแค่ช่วงใกล้ ๆ ที่ถนนเท่านั้นเอง แล้วก็เข้าไปลึกๆ ก็ไม่ได้ไปวัดมันไม่ได้ครับ อย่างนั้นมันไม่แม่น อย่างนั้นมันต้องไปวัดในทุกทุกทำ sampling แบบสม่ำเสมอ ในป่าที่เราปลูกนะครับ เป็นพันไร่เป็นหมื่นไร่นะครับ ซึ่งมันใช้เวลานานมากแล้วมันแพงมาก แล้วคนที่ verify ก็น้อยในประเทศไทยด้วยที่ทำอย่างนี้ได้ แต่เราอ่ะใช้อาศัยเทคโนโลยีดาวเทียมนะครับ สามารถที่จะดูได้ว่าถ้าเป็น ต้นไม้ชนิดนี้ พื้นที่ประมาณนี้นะครับ เราใบประมาณนี้เนี่ยมัน absorb ได้กี่ตันต่อปี นะครับ สามารถใช้จากภาพถ่ายดาวเทียมวิเคราะห์ได้เลย ไม่ต้องไปเดินป่าเลยนะครับ แล้วตอนนี้เราทำการวิจัยแล้วเนี่ยความแม่นยำของเราเกิน 90%ตอนนี้ นะครับ
โอ้
ดังนั้นความแม่นยำระหว่างการที่จากภาพถ่ายดาวเทียมแล้วเรามาวิเคราะห์โดยใช้ AI ของเราเนี่ยนะครับ เทียบกับไปเข้าไปเดินป่าเองเนี่ยเกิน 90%ความแม่นยำ
ครับ
นะครับ next step ของ Thcom จะทำอะไรนะฮะ เราจะเอาตัวความรู้นะฮะอัลกอริทึมของเราเนี่ยฮะ เอากับ solution ของเราเนี่ยฮะไป verify ที่อบกที่ T-World
ครับ
นะครับที่ T-World ที่นี่นะครับ แล้วก็ไป certify ที่ต่างประเทศด้วย นะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่จะปลูกป่าเพื่อลดคาร์บอน นะครับ ก็สามารถที่จะจ้าง Thcom มาเพื่อมา verify ได้ครับ
โอ้ ปกติแพงมากเลยนะ ผมเห็นค่า Verify แล้วผมโอ้โห มันไม่คุ้มกับคาร์บอนเครดิตที่เราได้เลยนะฮะ แต่ถ้าในอนาคต ครับวันนี้ขั้นตอนไปถึงไหนแล้วฮะที่คุยกับในฝั่งของอบกนะครับ
ครับ ครับ ก็ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนในการที่จะเอาไอ้ตัว solution ของเราอะฮะให้อบกเขาเป็นคน certify ว่ามันแม่นยำแล้วก็สามารถ certify ว่ามันใช้งานได้นะครับ ก็อันนี้ก็อยู่ในขั้นตอนอยู่ แต่ในเวลาเดียวกันทาง
ครับ
Thcom ก็จะไป verify ที่เขาเรียกว่าสถาบัน Verra ที่อเมริกาด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นมาตรฐานสากลนะครับ ในอนาคตตอนมาสามารถเทรดคาร์บอนได้ Verra เป็นสิ่งที่ทุก คนยอมรับ
ครับ
ในต่างประเทศนะครับ
ครับเวร่าจะเป็น หน่วยงาน Verify ที่คนยอมรับในสหรัฐอเมริกามาก Gold Standard จะเป็นในฝั่งของยุโรป ซึ่งการเข้าไปสู่ที่ Verra ได้นี่ถือว่าเราจะมีโอกาสในการวัดคาร์บอนเครดิตได้เต็มไปหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับ จริงๆ ถ้า solution เรามันผ่าน Verra เราได้เนี่ยฮะเราสามารถวัดได้ที่ไหนทั่วโลกก็ได้ ไม่ใช่แค่ประเทศไทย
ครับ
นะครับแสดงว่า solution เราเนี่ยมันสำหรับทั่วโลกไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวฮะ
ตรงนี้มูลค่ามันจะสูงขนาดไหนอะพี่นาย
ครับก็หลายๆ ท่านคงทราบนะครับว่าเรื่องของการที่ประเทศไทยจะไปถึง net zero นะครับแล้วก็ประเทศอื่นๆจะไปถึง
อืม
net zero แล้วก็ทุกๆ บริษัท โดยเฉพาะบริษัทมหาชนนะต้องตื่นตัวเรื่องนี้มากเรื่อง ESG นะครับต้องตื่นตัวมาก ดังนั้นเนี่ยเรามองว่าเทรนด์ตรงนี้มันไม่ไปไหนแล้วครับ เรื่องของการที่จะ absorb คาร์บอนในโลกเนี่ยมันมาแน่
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย solution ของเรามันก็จะเป็นประโยชน์มากสำหรับหลาย ๆ บริษัทนะครับในอนาคตฮะ
ครับผม อ่ะนะฮะนี่คือเรื่องราวที่อยากจะให้ ได้ฟัง คือถ้าไม่ได้มาวันนี้โอ้โหผมว่าโอกาสได้ฟังแบบเนี้ย น้อยมาก ทีนี้มาเป็นถึงเรื่องตามข่าวคราวแล้วแหละนะครับ ว่าเราได้วงโคจรไปแล้ว สองวงโคจรด้วยกัน จริง ๆ วงโคจรเดียวก็ได้แล้วนะฮะเอาสองวงโคจรเลยเหรอนะฮะเอาไปทำอะไรทำอะไรยังไงบ้างครับเชิญฮะ
ครับจริงๆเราช่วง มกราที่ผ่านมานะครับ ตอนวันที่ 15 จริงๆแล้วนะครับ ตอนวันอาทิตย์วันที่ 15 มกราเนี่ยมันมีการประมูลวงโคจรจากหน่วยงานอิสระก็คือหน่วยงานกสทชนะครับแล้วเขาประมูลเรื่องของวงโคจรของประเทศไทยนะฮะก็บริษัทลูกของเรานะฮะก็คือบริษัท Space Tech Innovation